If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.
ไอ้ฮี สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้ด้วยนะครับ ลืมกด sub กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปแบบนี้ต่อไป มีแรงด้วย บูทมีแรงนะ เอ่อโอเคเพื่อนผมไม่อยู่นะ ก็วันนี้ผมจะมานั่งเล่น forsaken เหมือนเดิมนะ ก็คลิปนี้จะเป็นไงก็ ไปดูเลยไหมฮะ แต่ทุกคนกด sub หรือยังกดไลค์หรือยัง ถ้าชอบมากๆกดแชร์ไปให้เพื่อน หรือคนที่รู้จักดู หรือใครก็ได้บนโลกเนี่ย ถ้าพร้อมแล้วทุกคนพร้อมหรือยัง ไปอีกหกวิห้าวิสี่สามสองหนึ่งต่อต่อไปผมจะได้เป็นสลีเบ้ ผมเนี่ยแหละเป็น มาทวงหนี้ครับ มาทวงหนี้มาทวงหนี้ วิ มาทวงหนี้เฉยๆครับไม่มีอะไรหรอก มาทวงหนี้ครับ สวัสดีจ้า เอ้ย เอโอ ไปเอาเอเลียส เอเลียสเหรอ อืมหืมหืม hitbox โคตรประหลาด คุณย่าคือผู้ร้อย เรียบร้อยตาย อุ๊ยสวัสดีจ้าเชนสวัสดีจ้าเชน เชน เชน hitbox ประหลาดเหลือเกิน ไปไหน มานี่ก่อน มานี่ก่อนจ้า ไปไหน โยไม่
Blah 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 blue blue blue.
มาในเวลาไล่ต่อละ ไปไหนไปไหนไปไหน ไปด้วยดีนะ I love Noki I'm chief. อุ้ยศูนย์เจ็ดอินเจ็ดศูนย์เจ็ดมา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 นะตาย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 เฮ้ยโอ้ตัวนู้นมาแล้วอยู่ไหนวะอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนโอ้หลบนิสัยไม่ดีเลยนามินา you the way hey hey you bad you're mine มีฟันที่อิงใหญ่ไม่ต้องรอแรงบันดาลเจอดาบเจอดาบเชนเชนเชนตายตายตายบอกให้ตายไงตายตายไปซะ เรียบร้อย แตก เรียบร้อยตา ตานี้ชนะนะ โคตรตึงอะ โคตรตึงเลยพี่ชายเนี่ย โคตรตึงอะ ตึงยิ่งกว่ามหากาพย์เทพมาสันลาเลลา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 แถวบ้านอีก ตึงยิ่งกว่าเทพซัมมาลาลาลาแถวบ้านคืออะไรวะ ซัมมาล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 าแถวบ้าน โอ้โหอยากจะรู้อะ วันเอกวันเอกวันเอก วันที่ผมอ่านเนี่ยเป็นวันที่ยี่สิบซึ่งวันนี้ผมก็ไปเรียนละ เรียนพิเศษด้วย อยากจะรู้วันเอกอยู่ไหนเนี่ย วันเอกเอ้ยวันเอกอยู่ไหน นั่นไง เจอละตัวการวันเอก ได้ยินเสียงมันตั้งแต่ไกลๆ โอ้ ได้ยินเกาะหู อื้อหือ โดนเต็มเต็มถูกค่ะ ไม่มีซับด้วยโอ้ เอเลียสบิลเดอร์ไม่มี ชิปะ ซับก็ไม่มีโอ้ โคตรตึง ดูดีเต้นโคตรตึงอ่ะโอ้ เป็นท่าเต้นที่ตึงที่สุดเท่าที่เคยเห็นมา เคยใช้ <laughs> ท่านวืดเหรอ วาย <laughs> วืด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 ดีวืด ขึ้นไปไม่ได้นะขึ้นไปไม่ได้ <laughs> ขวาซ้ายขวาซ้าย What your hell หนึ่งนาทีเหลือครบทุกตัว เตะเอาไม้ทุบเลย กินไก่ไก่ทอดฮะ ไก่ทอดหายใจ อู้ มันมาเอาเชลเลสแน่มันมาเอาเชลเลสแน่วิ่งวิ่ง มันเอาเชลเลส มันเอาเชลเลส โอ้ ขนาดมองทะลุยังเห็นเลยมันอะ ไม่ต้องบ้าขนาดไหนวะ ขวาซ้ายขวาซ้าย เข้าไปในผัก อือหือ ไม่โดนนะครับโอ้โห วิ่งสิครับรออะไร วิ่งวิ่งวิ่ง อย่าหันวิ่งเลยหันกลับมา ไม่ขอเลยมันมาแล้ว วันเอกมันมาแล้ว เชนที่อยู่บนนั้นน่ะช่วยกันบ้างนะ ขวาซ้ายขวาซ้าย อ้าว ยิงยิงหน้าซะแล้วอ่ะ สัตว์หน้าซะแล้ว ยี่สิบกว่าวิน่าจะรอด เพราะชิเลสกี้อีกตัวหนึ่งก็หายไปไหนไม่รู้ นั่นไง ชิเลสกี้ ขวาซ้ายขวาซ้าย อืม Got your hell เออ วืดสอง วืดสองดิวืดสองวืดสอง Hey can your tower Hey can your tower some ฮ่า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  ผมโคตรพัฒนาเลยวันนั้น เดี๋ยวคลิปหน้าจะอัดเดอะสตองแม่งเลย คลิปหน้าอัดเดอะสตองนะทุกคน คลิปจะเป็นแบบไหนหรือว่ายังไงแต่ที่แน่ๆเดอะสตองแน่นอน ถ้าไม่สอนคอมโบก็สักอย่าง เพราะว่าผมก็เก่งพอตัว ครูขิงครูขิงนะต้องต้องขิงนะ อย่างอื่นไม่ได้นะ ครูขิงเท่านั้นนะ เก้าสิบไม่โลด้วย โลไปห้าสิบไม่เอานะ โลไปหนึ่ง อยากจะรู้อะ เชนเชนตายตาย มาละมาละ ตัวตึง ตาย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  เสียงคนลุ้นอะ ขวาซ้ายขวา
Are you still in there? Are you hearing me? Do you see the pain caused and not just you and me? This is not a game.